สนับสนุนโดยยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
คุณผู้ชมครับร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะครับมีชาวบ้านที่อยู่แถวแถวลำลูกกาธัญบุรีคลองเจ็ดครับเขาร้องผ่านมาบอกว่า แถวบ้านเขาเนี่ยน้ำประปาไม่ไหลเลยไอ้ถ้าจะไหลเนี่ยก็ไหลแบบกระปิดกระปอยมากๆนะฮะเลยร้องเรียนมายังบรรจงชงข่าวคุณผู้ชมครับล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราไปตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปติดตามกันกับน้องเนยณัชนิตครับ
ร้องทุกข์กับบรรจงวันนี้นะคะเป็นเรื่องราวที่ชาวบ้านร้องเรียนถึงปัญหาน้ำประปาไม่ไหลน้ำประปาไหลน้อยหรือบางครั้งไหลออกมาก็มีแต่เศษที่มันสกปรกนะคะเหตุผลหลักๆเขาบอกว่านี่ค่ะด้านหลังมีการทำถนนใหม่วางเสาไฟฟ้าใหม่แล้วไปโดนท่อประปาเดิมที่อยู่ข้างล่างแตกได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะคะชาวบ้านเขาเดือดร้อนมากเขาบอกว่าบางคนต้องอพยพไปใช้น้ำที่อื่นอยู่บ้านไม่ได้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสะท้อนของชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบกันหน่อยค่ะ
ท่อทำถนนอะไรกันเนี่ยแหละครับทำให้ท่อประปาแตกบ่อยมาก ซ้ำซ้อน อันนี้คือล่าสุดที่ผมโทรไปแจ้งทันประปาธัญบุรีว่าเออน้ำไม่ไหลอีกแล้ว แล้วก็เขาก็แจ้งผมมาว่าโอเคอันเนี้ยเคสที่น้ำไม่ไหลเนี่ยเพราะว่าการไฟฟ้าเขามาขุดเสาไฟเอ่อน่าจะตอกเสาไฟหรือขุดเสาไฟเนี่ยแหละครับ แล้วทำให้อ่าน้ำอ่าโดนท่อท่อประปาแตก ผมก็งงอ่ะทำไมให้ผมให้ผมไปแจ้งการไฟฟ้าซึ่ง มันเป็นปัญหาของการประปาหรือเขาต้องต้องไปประชุมกันภายในอะครับ คือตอนนี้นะครับต้องขอขอบคุณอบต.บึงคำพลอยเพราะว่าเอ่อเป็นผู้ให้บริการน้ำณปัจจุบันเลยครับ อ่าฝากบรรจงชงข่าวนะครับอ่าประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้หน่อยนะครับ
อย่างอาทิตย์ที่แล้วก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ สามสี่ วันต่อสัปดาห์ได้ค่ะ ต้องไปขอน้ำกับอบตหรือกู้ภัยเขามาเติมให้อยู่เรื่อยๆค่ะ น้ำที่เข้าแท้งมาส่วนใหญ่ก็เป็นน้ำโคลน บางครั้งมันเป็นน้ำโคลนหมดใช้ไม่ได้ เราก็ต้องแบกแบกรับพวกค่าใช้จ่ายน้ำที่เข้ามา เพราะว่าเราต้องปล่อยทิ้งอยู่เรื่อยๆ พอเรารอน้ำใหม่เข้ามาค่ะ มันก็เป็นน้ำโคลนวนอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆอะค่ะ ก็อยากให้เข้ามาช่วยดูแลแก้ไขให้เร่งด่วนนะคะ เพราะว่าทุกวันเนี้ย น้ำใช้ไม่ค่อยได้เลยจะซักผ้าหุงข้าวล้างจานคือไม่สามารถทำได้เลย เราต้องรอน้ำจากดับเพลิง กู้ภัยเขามาเติมให้ ซึ่งบางครั้งเราก็เข้าใจว่าอาจจะไม่ใช่หน้าที่เขาโดยตรง แต่ว่าเราก็ต้องรอเขาอีกบางวันเคยขอช่วงเที่ยงแต่ได้เติมน้ำตอนสองทุ่มค่ะ บรรจงชงข่าวช่วยประสานหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงประสานไปยังนายกมลชัยคุ้มญาติหัวหน้างานบริการสองการประปาส่วนภูมิภาคสาขาธัญบุรีก็ยอมรับนะคะว่าขณะนี้ชาวบ้านได้รับผลกระทบเรื่องของน้ำประปาไม่ไหลหรือไหลน้อยอยู่บ่อยครั้งซึ่งสาเหตุหลักๆมาจากการที่ทางหลวงมีโครงการขยายถนนและทางการไฟฟ้าดำเนินการติดตั้งเสาไฟฟ้าแรงสูงใหม่ซึ่งมีหลายครั้งที่ทำให้เครื่องจักรขนาดใหญ่ไปโดนแนวท่อประปาเดิมที่อยู่ใต้ดินแตกได้รับความเสียหายซึ่งการประปาก็จะต้องคอยส่งทีมช่างไปซ่อมอยู่ตลอดเวลาและได้มีการพูดคุยกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอให้ระมัดระวังขณะนี้การประปามีการจัดตั้งงบประมาณเพื่อดำเนินการย้ายแนวท่อเดิมตลอดทั้งเส้นทางตั้งแต่สามแยกธัญบุรีไปจนถึงสี่แยกไฟแดงลำลูกกาและจะทำการวางแนวท่อใหม่และยกเลิกท่อเดิมซึ่งตอนนี้ได้เริ่มทำไปบ้างแล้วแต่ยังไม่ทั้งหมดคาดว่าไม่เกินกลางเดือนธันวาคมนี้จะดำเนินการเสร็จทั้งหมดพร้อมกับยืนยันนะคะว่าหากวางแนวท่อใหม่แล้วผลกระทบต่อชาวบ้านเนี่ยจะน้อยลงซึ่งในระหว่างนี้หากมีชาวบ้านได้รับผลกระทบการประปาจะประสานไปยังหน่วยงานท้องถิ่นเพื่อขอให้สนับสนุนแจกจ่ายน้ำให้กับชาวบ้านเนื่องจากการประปาไม่มีรถน้ำค่ะ หลังจากที่ทีมงานร้องทุกข์กับบรรจงนะคะเราประสานไปยังการประปาส่วนภูมิภาคสาขาธัญบุรีเราได้รับคำยืนยันแล้วค่ะว่าหลังจากนี้จะเร่งประสานผู้รับเหมาดำเนินการย้ายแนวท่อประปาใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อลดผลกระทบนะคะอย่างไรก็ตามต้องฝากไปถึงหน่วยงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทำถนนอยู่หรือว่าติดตั้งเสาไฟฟ้าใหม่เนี่ยนะคะให้ระมัดระวังแนวท่อเดิมเพราะว่าเมื่อไปโดนผลกระทบแล้วมันแตกคนที่จะได้รับผลกระทบมันวงกว้างมากๆแล้วคนที่เดือดร้อนก็จะคือชาวบ้านค่ะข่าว เวิร์คพอยท์ ช่วยคนไทยและไขความจริงกีรติศรีน้อยถ่ายภาพณัชนิตเทียนน้อยรายงาน
โอ้น้ำไม่ไหลนี่ว่าเครียดว่าเจ็บใจแล้วนะครับแต่ไหลออกมาเนี่ยเป็นโคลนมันเจ็บใจยิ่งกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวยังไงเจ้าหน้าที่เขาจะติดตามช่วยเหลือให้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมในขณะเดียวกันท่านใดที่อยากจะร้องทุกข์ผ่านบรรจงนะฮะสามารถส่งข้อความมาได้ผ่าน inbox ของเพจ เฟซบุ๊ก ร้องทุกข์กับบรรจงคลายทุกปัญหาไม่เป็นธรรมจำไว้บรรจงช่วยได้ครับ